วิธีติดตั้งและวิธีใช้งานไฟโซล่าเซลล์แบบนี้ไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับฉีกซองที่อุปกรณ์แถมมานะครับ แล้วก็หาก้ามปู 2 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆกับเลือกสกรูตามที่งานของเราจะติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งกับไม้ก็ใช้สกรูยาวๆแหลมๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็นำก้ามปูไปยึดไว้นะครับ 1 ตัวก่อนนะครับผม แล้วก็นำหลอดไฟนะครับ มาทาบดูนะครับ ขีดแล้วก็ยึดก้ามปูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาไฟไปใส่นะครับ ที่ก้ามปูเลยนะครับเพื่อนๆ กดเข้าไป แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาประกอบแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็อุปกรณ์น็อตสกรูเขาก็แถมให้ในชุดนะครับ ประกอบขาเข้ากับแผงนะครับ แล้วก็นำแผงไปวางไว้บริเวณที่รับแสงแดดตลอดทั้งวันนะครับ ให้ดีต้องไว้ตรงที่รับแสงทั้งวันนะครับ เพื่อนๆจะได้ชาร์จแบตเต็มๆนะครับ จากนั้นก็มาเดินสายไฟนะครับ ไปหาหลอดไฟที่เราติดตั้งไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเดินสายไฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำปลายสายทั้งสองฝั่งนะครับ มาเสียบเข้าด้วยกัน จากนั้นก็เก็บสายส่วนที่เหลือนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นมาดูวิธีการใช้งานนะครับ ผมก็ตรงปุ่มแดงๆนี้นะครับ กดไป1ครั้ง แล้วจะมีไฟสถานะขึ้นนะครับกำลังชาร์จอยู่นะครับกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ ถ้าชาร์จเต็มเขาจะเป็นสีแดงค้างนะครับ เรามาลองเปิดดูนะครับ เปิดปิด ตัวนี้จะสามารถเลือกเปิดปิดได้ตามใจเลยนะครับ ผมไม่ต้องรอให้มืดนะครับ หรือว่าเราจะตั้งแบบออโต้ไว้นะครับ มืดแล้วก็จะสว่างแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ แสงที่ได้ตอนนี้มืดแล้วนะครับ บริเวณกระท่อมนะครับ ก็มีความสว่างแล้วนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ เดี๋ยวมาดูอีกนะครับ ตรงครัวนะครับ ผมก็จะติดเหมือนกันแบบนี้นะครับ เพื่อนๆไปดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นกระท่อมนะครับ อันนี้ที่ครัวนะครับ ก็ติดก่อนแล้วนะครับ เพื่อนๆเพียงพอนะครับ ตัวนี้จะสว่างอยู่ประมาณสักตีสองตีสามนะครับ ก็เหมาะกับใช้ภายในนะครับ แบบว่าใช้แล้วก็ปิดเปิดอะไรแบบนี้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็กดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยครับ หรือว่าดูในพิกัดรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ